ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2564 นะคะ คลิปนี้แบ่งเป็น 2 part part แรกจะเป็นในเรื่องของคนที่มีประเด็นความรัก หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจน part ที่ 2 จะเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ ก็ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่ 3 กลุ่ม LGBTQ ดูได้หมดเลย การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะคะ ทุกท่านนะ อย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ บางทีมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ หรือบางทีอาจจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือบางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ vice versa นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องของคนวันอาทิตย์นะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนยังไงต้องขออภัยนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ อาจจะมีเสียงน้องแมววิ่งผ่านนะคะอ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะนะคะ อันดับแรกเราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะคะ โดยผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่6ใบเท่านั้นไพ่ได้สับไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ5เหรียญ ใบที่2นะคะ8ไม้เท้านะ ใบที่3 8ดาบ ใบที่4ราชาถือไม้เท้าใบที่5 4ไม้เท้า ใบที่6นะคะ The Empress นะอ่ะ สำหรับคนมีประเด็นวันอาทิตย์นะคะแล้วก็สถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะนะคะ จากหน้าไพ่นะคะผู้อ่านมองว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคุณน่าจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ได้ดีลกับใครสักคนนึงที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะช่วงนี้หรือก่อนหน้านั้นก็ได้นะมันยังเป็นปัญหาที่เรื้อรังเป็นปัญหาที่ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะขออภัยนิดนึงนะคะมันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ตรงนี้ อ่ะ พอได้เนาะตรงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวนะคะที่มันมี2ประเด็นประเด็นแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการเงินประเด็นที่2จะเป็นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะคุณน่าจะดีลกับใครสักคนอาจจะเป็นทางไกลก็ได้ ต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยต่างสถานะหรือต่างอาชีพได้หมดนะคะทุกท่านนะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยคนนี้นะคะจริงๆแล้วเขายังไม่โสดนะถ้าอ่านตามหน้าไพ่นะคะนะ The Empress ขึ้นมานะคะนะ The Empress ขึ้นมาแล้วก็มีสี่ไม้เท้าบ่งบอกถึง คนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนแหละนะคะเขาอาจจะบอกกับเราว่าแยกกันอยู่หรือเขากับคนนั้นอาจจะห่างกันแล้วไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารในขณะที่คุณกับเขากำลังสื่อสารกันอยู่คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มงานราชการหรือถ้าทำธุรกิจผู้อ่านมองว่าคนคนนี้น่าจะมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งของสวยๆงามๆนะคะของนำเข้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องประดับได้หมดเลยนะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เจอจากการทำงานเจอจากการติดต่อสื่อสารหรือบางคนเจอจากโซเชียลก็ได้เขาน่าจะอยู่ในกลุ่มของราศีเมษราศีธนูราศีกันก็ได้นะคะทุกคนหรือเป็นได้ทุกราศีที่คุณดิวอยู่นะคะนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ มันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากระทบนะอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะที่มีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะเหมือนกับว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คบกันเนี่ยเข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าหรือเข้ามาเพื่อที่จะแบบ เป็นตัวแทนของใครบางคนที่แบบชั่ว ระยะเวลาหนึ่งไหมนะคะมันมีคำถามอยู่ในใจแต่คุณก็ไม่กล้าถามไม่กล้าที่จะสื่อสารกันนะคะคุณกับเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงทั้งคู่นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยที่แบบ ง้อหรือไม่ค่อยที่แบบว่ายอมกันง่ายๆนะคะนะช่วงนี้นะอาจจะคุยกันน้อยลงบางคนอาจจะบล็อกกันไปหรือบางคนอาจจะไม่ได้สื่อสารนะคะหรือบางคนถามคำตอบคำไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบว่าพิมพ์มาเป็นแถบยาวเลยแต่ตอนนี้แค่ถามว่าทำอะไรอยู่กินข้าวยังแค่นั้นเองกลับบ้านดีๆนะแค่นั้นอ่ะมันจะเป็นในเรื่องของช่องว่างของความห่างเหินนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณกับเขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะเคลียร์แต่ยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าบอกคุณอยากจะถามนะคะอยากจะมี คำถามที่แบบถามเขาแบบตรงๆนะคะเพราะบางครั้งคุณก็มองว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเหมือนจะมีอุปสรรคหรือมันเหมือนจะเป็นไปได้ยากแล้วก็ค่อนข้างจะทำให้แต่ละฝ่ายอึดอัดใจคุณอาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วที่เขาบอกว่าเขา ไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารคนเก่าแล้วหรือเขาหย่าร้างกับแฟนเก่าแล้วจริงๆแล้วคุณเหมือนมีเซนส์มาเขายังติดต่อกันอยู่เขายังอยู่ด้วยกันนะคะนะอ่ะมาดูหน่อยว่าความรู้สึกของคนนั้นของคุณที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขารู้สึกยังไงมั่งนะ ไพ่ใบแรกนะคะเด็กถือเหรียญใบที่สองนะคะ ราชาถือเหรียญ ใบที่3นะคะ6ดาบนะผู้อ่านมองว่าจริงๆแล้วคนคนนี้นะคะมีความคาดหวังในตัวคุณนะคะอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะมีความคาดหวังในตัวคุณแล้วเขามองว่าตัวคุณเองนะคะ เวลาที่สื่อสารเวลาพูดคุยกับเขาอ่ะดูเหมือนเขามีกำลังใจดูเหมือนเขาแบบอยากจะดูแลตัวเองอ่ะให้แบบ ดูดีขึ้นนะคะสมกับที่ว่าเขาต้องสานสัมพันธ์กับคุณนะคะเขาประทับใจเขาชอบคุณนะคะแล้วก็มีความคิขุในตัวอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบ คล้ายๆโคนันนะคะสืบส่องนะคะทำเป็นเหมือนเฉยทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรแต่ก็คือเหมือนกับ ดูว่าเราแบบสื่อสารกับใครมั่งคอนเน็กกับใครมั่งเป็นนักสืบนักส่องเนี่ยนะคะคล้ายๆโคนันนะคะ อีกอย่างนะที่เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้มีอุปสรรคแต่เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเนี่ย เขามีความจริงใจนะเขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณแบบได้สบายใจถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราแบบอึดอัดใจนะคะเขาก็พยายามที่จะทำให้เราเห็นพยายามที่จะหาคำตอบตรงนั้นมาให้คุณนะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกมาดูของคุณมั่งเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ5ถ้วย ใบที่2นะคะ9ไม้เท้า ใบที่3ราชินีถือถ้วยอ่ะผู้อ่านมองว่า ความรู้สึกของคุณตอนนี้เหมือนกับคุณนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเหตุการณ์เก่าๆที่เคยเกิดขึ้นกับคุณกับใครสักคนหนึ่งที่เคยสานสัมพันธ์กับคุณมันเหมือนคล้ายๆเป็นเรื่องราวที่แบบมันวนมาอีกรอบมันซ้ำมาอีกรอบนะคะคุณรู้สึกว่าคุณต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วหรอนะคะ9ไม้เท้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะถึงแม้มันไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบต้องตกใจเสียใจแต่คุณรู้สึกว่ามันยืดเยื้อมันเหนื่อยมันทรมานมันเหมือนจะหาทางออกไม่เจอจะไปต่อก็ไม่รู้จะไปแบบไหนถ้าจะถอยก็ เราก็ไม่รู้จะถอยด้วยสาเหตุอะไรนะคะมันก็เลยอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า อ่ะก็ลองปล่อยเลยตามเลยในสิ่งที่คุณคิดนะราชินีถือถ้วย คุณคาดหวังในความรักครั้งนี้นะถามว่าคุณรักเขาไหมคุณรักนะคุณก็อยากจะเริ่มต้นกับเขาแหละแต่ความรู้สึกของคุณมันยังไม่เต็มร้อยนะคะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนจะออกมาในรูปแบบไหน ในเดือนกันยายนนี้นะวันอาทิตย์ ไพ่ใบแรกของคุณนะ Hermit นะใบที่2นะคะ5ดาบ ใบที่3นะคะ ราชาถือถ้วย แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นบ่งบอกในเรื่องของการนิ่ง นะคะการไตร่ตรองหรือการที่แบบลองอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะคุณกับเขาจะมีเวลาอยู่กับตัวเองจะมีเวลาในเรื่องของการทบทวนความรู้สึกตัวเองอะไรหลายอย่างที่เรามองว่าเวลาเราสานสัมพันธ์นะกับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกยังไงเรามีความสุขไหมคุณทั้งสองคนนะคะจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะทีนี้เรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยนะคะอะไรที่มันคาราคาซังนะ5ดาบเป็นการทำอะไรลับหลังเป็นอะไรที่แบบยังมีความลับจะถูกเปิดเผยนะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะจากที่ไม่ชัดเจนมันจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะราชาถือถ้วยแน่นอนเขาไม่เคยพูดบอกรักคุณเขาจะบอกรักคุณคุณไม่เคยบอกรักเขาคุณจะบอกรักเขาและจะมีในเรื่องของการขึ้น status มีในเรื่องของสถานะ ก็แนวโน้มความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่า คุณกับเขาอ่ะนะคะยังไงซะนะ มันจะมีเรื่องราวที่แบบ เขาเรียกว่าพัฒนาดีกว่าเดิมอ่ะนะคะนะเขาเรียกว่าข้ามขั้นเลยแหละนะคะจากที่เรามองว่าเราไปต่อไม่ไหวแต่สุดท้ายนะเราก็หาคำตอบไม่เจอนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะความรักความรู้สึกระหว่างคุณกับเขานะคะอ่ะเอาละนะคะ นี่ก็เป็นสำหรับคนที่ มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนเนาะนะคะก็จะมีความชัดเจนมีการแบบเข้าใจกันมากขึ้นนะ อ่ะต่อมานะคะเรามาดูให้กับคนโสดหน่อยนะ คนโสดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะราชินีถือไม้เท้านะ ใบที่2 1ไม้เท้า ใบที่3 The Star ใบที่4นะคะ2ถ้วย ใบที่5 1เหรียญใบที่6 3ดาบนะคะคนโสดนะสถานการณ์ของคุณนะคุณน่าจะเจอเรื่องราวที่ว่าคุณน่าจะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะเขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมเป็นใครก็ได้นะต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะทุกคนนะคะทีนี้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์มันเป็นการเริ่มต้นที่แบบ มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรือมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันยังมีแบบคาราคาซังอยู่นะคะเหมือนยังมีเงาใครอีกคนนึงนะคะ ถ้าไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาแหละนะคะยังคอยติดตามยังคอยหลอกหลอนยังคอยแบบทำให้แบบไขว้เขวทำให้สับสนในความรู้สึกตรงนี้เนาะคุณกับเขาน่าเจอกันจากโซเชียลจากโลกออนไลน์ก็ได้หรือบางคนเจอจากการแนะนำของเพื่อนก็ได้นะคะนะ คุยกันมาสักระยะหนึ่งเหมือนว่าเป็นคนที่ใช่เหมือนกับว่าคนคนนี้น่าจะเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตของเรานะคะ บางคนไม่ได้คุยกันอย่างเดียวอาจจะถึงขั้น18บวกแล้วก็ได้นะ อย่างที่บอกเนาะบางคนก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆนะคะที่ผ่านเข้ามาด้วยกันเนาะนะคะทีนี้นะคะการเริ่มต้นความรักของคุณกับเขานะมันเหมือนเป็นไปด้วยดีนะคะมันเหมือนแบบว่าทำอะไรก็คือเหมือนราบรื่นราบเรียบไปหมดแล้วแต่สุดท้ายนะมันแจ็คพอตตรงที่ว่า มันมีคนเก่าๆย้อนกลับมาหรือคนที่เพิ่งเลิกลานะคะมาทวงสิทธิ์ถ้าไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาแหละนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่ผ่านมานะมันเจออะไรที่แบบสะดุดและหยุดตรงที่แบบว่าตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดเนาะเพิ่งจะผ่านเรื่องราวการเจ็บปวดมานะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณน่าจะดีกว่าคนทางไกลแล้วก็คนคนนี้มีหน้าตาทางสังคมอย่างที่บอกและเป็นได้ทุกสาขาและอาชีพนะคะนะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมในเดือนกันยายนนี้นะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ8ดาบ ใบที่2นะคะ9ถ้วย ใบที่3นะคะ4ไม้เท้าอ่ะ ผู้อ่านมองว่า มีคนเข้ามานะ8ดาบเนี่ยคือคนที่คุณบล็อกไปหรือคนที่แบบคุณเลิกลาไป ใครก็ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้แต่ยังอยู่ในความทรงจำของคุณนะคะจะย้อนกลับมานะเนี่ย9ถ้วยจะมาขอโอกาสนะขอเริ่มต้นใหม่นะคะเขารู้ว่าคุณต้องใจอ่อนต้องยกโทษให้กับเขาอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับคนวันอาทิตย์นะคะไม่ต้องไปทำตามไพ่ก็ได้นะคะ4ไม้เท้าแน่นอนนะคะคนคนนี้น่าจะเคยแต่งงานมาแล้วหรือเคยไปใช้ชีวิตกับใครมาก่อนแล้วแต่เป็นคนเก่าของคุณนะคะตรงนี้เนาะนะคะลองดูนะวันอาทิตย์คุณจะให้โอกาสคนเก่าไหมคนเก่าย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์ทั้งที่มีประเด็นและก็คนโสดนะคะอาจจะไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะเป็นดวงโดยรวมนะคะเอาล่ะทุกคนนะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะแบบ อดทนแล้วก็รอคอยในเรื่องของรักแท้รักที่ใช่สำหรับเรานะคะอะไรที่แบบ มันรู้สึกอึดอัดใจมันทรมานปล่อยมันไปนะคะเพราะว่าชีวิตของเราเรากำหนดได้อย่าให้ใครมากำหนดเนาะตรงนี้ อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะเดี๋ยวยังไงก็ อยากจะให้แบบเขาเรียกว่าไงอะอยู่เพื่อตัวเองนะคะเห็นคุณค่าตัวเองนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ